สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่บ่อน้ำร้อนโละจังกระนะคะ ที่นี่นะคะมีความแปลกอย่างหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมคะนี่คือบ่อน้ำร้อนนะคะ ที่ไม่มีการเดือดไม่มีการเคลื่อนไหวใด ๆ เดี๋ยวเราจะลองส่งเสียงด้วยการปรบมือนะคะเขาบอกว่าจะมีไอความร้อนเนี่ยผุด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 ขึ้นมาเต็มเลยค่ะ ไปดูกันค่ะ อันนี้ก็คือความแปลกค่ะ ที่เรายังหาข้อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้ ถ้าคุณแน่อย่าลืมมาพิสูจน์กันที่นี่นะคะ บ้านโละจังกระจังหวัดพัทลุงค่ะ